ทำไมหวยถึงขายแปดสิบบาทไม่ได้ ข้อหนึ่งหวยหนึ่งเล่มเนี่ยมันจะขายไม่ได้สิบเอ็ดใบ ซึ่งเหตุผลเนี้ยมันจะจริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ข้อสองรับมาแพง ซึ่งเป็นเหตุผลที่หลายๆที่ก็จะบอกผู้ซื้ออย่างนี้แหละว่ารับมาแพง ได้กำไรนิดเดียว อ่ะเดี๋ยวผมจะมาขยายข้อหนึ่งให้ฟังนะครับแต่ก่อนที่ผมจะขยายข้อหนึ่งเนี่ย ผมจะอธิบายเบื้องต้นให้ฟังก่อนนะครับว่าปกติเขาได้กำไรกันอย่างไร หวยหนึ่งเล่มเนี่ยมีหนึ่งร้อยใบซื้อจากกองสลากใบละเจ็ดสิบบาท สี่สิบสตางค์ หวยหนึ่งเล่มเนี่ย จะใช้ทุนอยู่ที่ เจ็ดพันสี่สิบบาทถ้าผู้ขายขายใบละแปดสิบบาทแล้วขายหมดเลยนะครับหนึ่งเล่มเนี่ยจะได้ แปดพัน บาทกำไรหนึ่งเล่มนะครับจะได้ เก้าร้อยหกสิบบาทแต่หนึ่งคนเนี่ย ได้โควต้ามาแค่ห้าเล่มเพราะฉะนั้นหนึ่งงวดเนี่ยจะได้กำไรอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาท หนึ่งเดือนก็ประมาณ เก้าพันหกสิบ บาทถามว่าพอกินไหมในความเป็นจริงแล้วถ้าคนอยู่ในกรุงเทพเนี่ยก็ไม่พอกินหรอก แต่ในความเป็นจริงแล้วรัฐบาลเขาไม่ได้ให้ทุกคน ดำรงอาชีพด้วยการขายหวยนะครับ เขามองว่าให้เป็นอาชีพเสริมอันนี้ในกรณีที่ขายแปดสิบบาท แต่ถามว่าถ้าไม่มีระบบดิจิตอลเข้ามาเนี่ย จะหาซื้อแปดสิบบาทได้ไหม ซึ่งหาซื้อไม่ได้ครับหาซื้อยากมาก เพราะฉะนั้นเราจะเห็นใบละหนึ่งร้อยบาทเนี่ย จะเป็นส่วนใหญ่นะครับ งั้นลองมาดูกันครับว่า ถ้าขายใบละหนึ่งร้อยบาท แล้วขายหมดเลยนะครับหนึ่งเล่ม จะได้ หนึ่งหมื่น บาทจึงทำให้จะได้กำไรอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ขายหมดห้าเล่มนะครับ จะได้กำไรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทหนึ่งเดือนนะครับขายได้ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทนี่รายได้ดีมากนะครับ มิน่าทำไมถึงมีคนอยากจะขายหวย เยอะมากเพราะได้กำไรดีขนาดนี้จริงๆ กลับมาที่ หวยหนึ่งเล่มขายไม่ได้สิบเอ็ดใบ เลขที่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยคิดว่าขายไม่ได้เนี่ย ก็จะมีเลขเบิ้ลนะครับ เช่น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า เขาคิดว่าขายไม่ได้ ซึ่งไม่รู้ว่าจากประสบการณ์ที่เขาขายกันจริงๆหรือเขาคิดกันไปเองและก็มีอีกเลขหนึ่งนะครับเลขที่ ออกไปงวดที่แล้วอะฮะเลขนี้ก็จะขายไม่ดีครับ หรือขายไม่ได้ด้วยซ้ำรวมแล้วก็คือสิบเอ็ดใบซื้อจากกองสลากเนี่ยใบละเจ็ดสิบบาทสี่สิบสตางค์ สิบเอ็ดใบที่ขายไม่ได้เนี่ยก็คือเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่บาทสี่สิบสตางค์ มันก็จะมีอีกแปดสิบเก้าใบนะครับที่ขายได้ ซึ่งแปดสิบเก้าใบเนี่ย ก็จะใช้เงินทุนอยู่ที่ หกพันสองร้อยหกสิบห้าบาท หกสิบสตางค์ ถ้าขายใบละแปดสิบบาท แปดสิบเก้าใบเนี่ยจะขายได้ เจ็ดพัน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เพราะฉะนั้น เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนี่ยที่ขายได้ลบด้วยทุน คือ หกพันสองร้อยหกสิบห้า บาท หกสิบ สตางค์ ลบด้วย สิบเอ็ด ใบที่ขายไม่ได้คือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท สี่สิบ สตางค์ ก็จะเหลือแค่ แปดสิบ บาท ขาย ห้า เล่มจะได้กำไรอยู่ที่ สี่ร้อย บาท ซึ่งดูอย่างนี้ก็น่าเห็นใจนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนมาขายใบละหนึ่งร้อยบาท แปดสิบเก้า ใบเนี่ย เขาก็จะขายได้ แปดพันเก้าร้อย บาท แปดพันเก้าร้อย บาทเนี่ย ลบด้วยทุนคือ หกพันสองร้อยหกสิบห้า บาท หกสิบ สตางค์ ลบด้วย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท สี่สิบ สตางค์ หนึ่งเล่มเนี่ยเขาก็จะได้กำไรอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ บาท ขาย ห้า เล่ม จะได้กำไรอยู่ที่ เก้าพันสามร้อย บาท หนึ่งเดือนก็ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย บาท นี่กำไรดีมากเลยนะ นี่ถือว่าอยู่ได้เหมือนกันนะ ดูแล้วเห็นไหมครับ ขาย แปดสิบ บาทขายไม่ได้หรอก เพราะอยู่ไม่ได้ แต่ถ้าขายใบละหนึ่งร้อย บาทเนี่ยอยู่ได้ ดีกว่าทำงานประจำอีกมั้ง ก็ถือว่าเป็นอาชีพขายหวยไปเลยนะครับ สรุปคือ หวยขายไม่ได้เลยครับ สิบเอ็ด ใบ ในหนึ่งเล่มเนี่ยฮะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ผมเองผมก็ซื้อนะครับ เลขเบิ้ลนะฮะ อย่างงวดล่าสุดเนี่ยผมก็ซื้อเลขเบิ้ลนะฮะ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วมันมีความเสี่ยงเท่ากัน มีโอกาส ถูกเท่ากัน มีโอกาสไม่ถูกเท่ากัน หรือเป็นเพียงแค่ข้ออ้างครับ ที่จะขายหวย มากกว่า แปดสิบ บาท สังเกตดูนะครับว่า เลขเบิ้ลบอกว่าขายไม่ได้ ขายไม่ได้ แต่พอไป ทำเป็นหวยชุด แน่ ขาย หกร้อย บาท ซะงั้น เจ็ดร้อย ก็มี แปดร้อย ก็มี นี่สรุปว่าขายไม่ได้หรือ ยังไง ในความเป็นจริงนะครับ ถ้าของสิ่งนั้นมันขายยากหรือขายไม่ได้ มันก็ต้องลดราคาใช่ไหมฮะ แต่พอไปรวมเล่มปุ๊บขายแพงเฉยเลย ซึ่งผมเองผมก็ไม่สรุปให้ฟังนะครับว่า อันเนี้ยมันเป็นเพียงแค่ข้ออ้างหรือเปล่า แต่แน่นอนครับว่าผมไม่ได้เป็นคนขายหวย มันก็อาจจะเป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆก็ได้ คนอาจจะไม่ชอบซื้อเลขเบิ้ล คนขายก็เลยขายยาก อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ ลองมาดูสถิติครับ สถิติหวยย้อนหลัง สิบ ปีนะครับ ข้อมูลอันนี้นะครับ เอามาวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สังเกตได้นะครับว่าย้อนหลัง สิบ ปีเนี่ย เลขเบิ้ลเนี่ยออกครบเลยนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์ ถึง เก้าเก้า ถ้าดูแบบนี้แล้วนะครับ แสดงว่า คนซื้ออาจจะคิดไปเองว่าเลขเบิ้ลเนี่ยไม่ค่อยออก คนขายก็อาจจะคิดไปเองก็ได้ ว่าเลขเบิ้ลเนี่ยคนไม่ค่อยซื้อหรอก แต่ถามว่าไม่มีคนซื้อหวยก็อยู่ในมือของแม่ค้าพ่อค้าอยู่ดี ถ้าออกเลขเบิ้ลมาใครได้กำไรล่ะครับ ก็คนขายได้กำไรอยู่แล้ว แต่มันก็คงไม่ใช่เป็นโชคทุกงวดนะฮะ แต่ส่วนตัวของผมนะครับ ผมคิดว่าคนซื้อหวยเนี่ยเลขเบิ้ลก็ซื้อครับ บางคนชอบซื้ออายุตัวเองเนี่ยสามสิบสามปี ยี่สิบสอง ปีเนี่ยสี่สิบสี่ ปี ห้าสิบห้า ปี หรือไม่ก็เลขดังๆที่เขาคิดว่ามันจะน่าจะออกอ่ะ มันก็มีเลขเบิ้ลถูกไหม สรุปเลขเบิ้ลเนี่ยยังไงก็ขายได้ แต่ลองกลับมาดูสถิติครับ เลขที่ไม่เคยออกเลยสิบปีอ่ะ กลับกลายเป็นว่าไม่ใช่เลขเบิ้ลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ฟังเนี่ยไม่ได้เป็นคนขายหวยเนี่ย และไม่เคยซื้อเลขเบิ้ลเนี่ย ควรจะต้องกลับไปคิดสมัยนะครับว่าเลขเบิ้ลเนี่ยออกและมีโอกาสถูกเท่ากับเลขปกติแล้วล่ะครับ และคนขายหวยอีกนะครับ อาจจะต้องคิดใหม่นะครับว่าในความเป็นจริงอ่ะเลขเบิ้ลอ่ะก็ขายได้ ส่วนข้อสองรับมาแพงเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกัน